Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้ช่อง Roung สองสี่ Channel จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์สยองขวัญอีกแล้วนะคะซึ่งเป็นบ้านผู้พันที่จังหวัดราชบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดราชบุรีเมื่อประมาณเก้าปีที่ผ่านมาในช่วงที่คุณนัทเป็นทหารเกณฑ์พอดีในกรมมีการแยกทหารขึ้นกองร้อยกับกองพันคุณนัทโชคดีได้ขึ้นกองพันและพอดีกับที่ผู้พันต้องการคนไปทำความสะอาดบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ในตัวจังหวัดราชบุรีคุณนัทจึงอาสาไปทำมีเพื่อนๆทหารที่รู้ข่าวก็ได้เข้ามาแซวคุณนัทกันว่าเฮ้ยระวังตัวนะบ้านผู้พันเขามีอะไรแปลกๆอยู่นะแต่คุณนัทเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วจึงรู้สึกเฉยๆกับคำพูดเหล่านั้นวันที่เข้าไปที่บ้านพักนายหมู่ได้ขับรถไปส่งคุณนัทถึงหน้าบ้านแต่นายหมู่ไม่ยอมลงจากรถแค่หันมาบอกคุณนัทว่าเออไอ้ชายเปิดประตูเข้าไปไม้กวาดอยู่ตรงโน้นนะไม้ถูอยู่ตรงนี้นะไอ้นั่นอยู่ตรงนั้นเอออีกอย่างทำความสะอาดแค่ชั้นล่างนะไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองคุณนัทแปลกใจจึงรีบถามคือว่าอ้าวทำไมล่ะครับหมู่นายหมู่ตอบกลับว่าเออน่าเขาสั่งมาให้ทำแค่ชั้นแรกไม่ต้องขึ้นไปชั้นสองเมื่อพูดจบนายหมู่ก็เหยียบรถออกไปทันทีคุณนัทได้แต่คิดในใจว่าทำไมนายหมู่ทำกันแบบนี้นะและหันไปเปิดประตูรั้วหน้าบ้านบ้านพักหลังใหญ่พอสมควรมีสองชั้นทำจากไม้ทั้งหลังในบริเวณบ้านจะมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ตรงกลางสนามหน้าบ้านจังหวะที่คุณนัทเปิดประตูและก้าวเข้าไปในบ้านความรู้สึกบางอย่างก็ผุดขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้รู้แค่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆแต่คุณนัทพยายามไม่คิดอะไรมากคงเป็นเพราะว่าแปลกที่แปลกทางนั่นเองนะคะห้องโถงกว้างพอสมควรแต่กลับรู้สึกอึดอัดชอบกลอาจเป็นเพราะมันมืดมากและบ้านหลังนี้อาจถูกปิดไว้เป็นเวลานานบันไดขึ้นชั้นสองจะอยู่ตรงกับประตูทางเข้าบ้านพอดีด้านซ้ายจะเป็นชุดโซฟารับแขกส่วนด้านขวาจะมีตู้โชว์และโทรทัศน์พร้อมกับมีเก้าอี้ที่ปรับเอนหลังได้หนึ่งตัวคุณนัทจัดการทำความสะอาดโซนด้านขวาก่อนเพราะคิดว่าจะนอนตรงเก้าอี้หน้าโทรทัศน์เมื่อเสร็จแล้วคุณนัทคิดว่าจะออกไปซื้อธูปเทียนเพื่อจะนำมาไหว้ศาลพระภูมิแต่ความไม่สบายใจก่อนหน้านี้มันยังไม่หายไปไหนจึงได้หยิบเบียร์ติดมือมาด้วยขวดหนึ่ง คุณนัทกลับมาถึงบ้านก็พอดีเวลาหกโมงแต่ดันลืมซื้อธูปเทียนมาด้วยคิดจะกลับออกไปซื้ออีกรอบก็ขี้เกียจเดินจึงได้เข้าบ้านเอาเบียร์ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วรีบทำความสะอาดบ้านในส่วนที่เหลือ เมื่อเสร็จกิจแล้วคุณนัทรู้สึกคาใจว่าทำไมถึงไม่ให้ขึ้นไปบนชั้นสองความอยากรู้ทำให้ขามันก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนแต่เมื่อเท้าเหยียบลงบนชั้นขั้นแรกของบันได หูกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังมาจากชั้นบน กุ๊กกักกุ๊กกักตึงตึงตังตังตึกตึกกุ๊กกักกุ๊กกักตึงตึงตังตังคล้ายมีอะไรสักอย่างวิ่งอยู่ด้านบน คุณนัทหยุดชะงักทันทีแล้วนิ่งฟังพร้อมๆกับมองขึ้นไปบนชั้นสองเห็นเพียงแค่ชานระเบียงมืดๆจึงเปลี่ยนใจก้าวถอยหลังแล้วเดินไปนั่งพักอยู่บนเก้าอี้หน้าโทรทัศน์ในใจคิดว่าเสียงดังขนาดนั้นน่าจะเป็นหนูตัวเท่าเขียงแน่ๆเลยแต่เพราะความเพลียทำให้คุณนัทไม่อยากคิดอะไรต่อได้แต่หลับตาและเอนหลังลงกับเก้าอี้ภายในห้องโถงเงียบมากเมื่อปิดประตูและหน้าต่างหมดทุกบานแต่ไม่ว่าจะรู้สึกง่วงรู้สึกเพลียแค่ไหนก็ตามคุณนัทก็ยังหลับไม่ลงอาจเป็นเพราะแปลกที่จึงลุกขึ้นมาเปิดโทรทัศน์ดูพร้อมกับดื่มเบียร์ไปด้วยพอหมดขวดก็ล้มตัวลงนอนต่อโดยนอนหันไปทางซ้าย ในจังหวะที่กำลังเคลิ้มหลับคุณนัทรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแตะที่หลัง คุณนัทสงสัยว่ามันคืออะไรจึงพยายามจะหันตัวกลับไปดูแต่ปรากฏว่าไม่สามารถขยับตัวได้คุณนัทคิดในใจว่าหรือจะโดนผีอำแต่เพราะความไม่กลัวผีจึงไม่รู้สึกตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้มากพยายามดิ้นสุดแรงเพื่อให้หลุดจากอะไรบางอย่างนี้จนสักพักใหญ่ๆถึงจะลุกขึ้นมาได้คุณนัทกวาดสายตาไปรอบๆห้องพูดในใจว่า ผมไม่ได้มารบกวนนะผมแค่มาทำความสะอาดอาจ ถ้ามีอะไรที่มาเข้าฝันดีกว่าอย่ามากวนผมเลยจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนต่อ ผ่านไปสักพักก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมาแตะโดนที่หลังเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะไปด้วยกิ๊ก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  กิ๊ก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 ฮ่าเหมือนเด็กกำลังนุกสนุกสนานและจากความรู้สึกเหมือนโดนอะไรแตะที่หลังกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังโดนแตะหลังอยู่ในใจคุณนัทคิดว่าโดนแล้วแน่นอนจึงรีบพลิกตัวกลับไปมองแต่ในอารมณ์คนกำลังสลึมสลือคุณนัทเห็นเหมือนขาเด็กเล็กๆแห้งๆสีซีดๆห้อยลงมาจากตู้โชว์ พร้อมๆกับแกว่งเท้าไปด้วย คุณนัทตกใจจนหูตาสว่าง ใจหายวูบเหมือนคนตกจากที่สูงๆรีบดิดตัวลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที แต่ก็เห็นเป็นแค่ตู้โชว์เปล่าๆ ช่วงนั้นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ความเงียบของบ้านทำให้คุณนัทรู้สึกเหมือนอยู่ในอาการหูอื้อ กวาดสายตามองไปรอบๆก็ไม่พบอะไรผิดปกติ มีไฟเพียงดวงเดียวที่เปิดอยู่กลางห้องโถงที่กว้างใหญ่ห้องนี้ทำให้รอบๆห้องมีมุมมืดเกิดขึ้นหลายจุด มองดูรู้สึกขนลุกแปลกๆ ในใจคิดว่าจะเอาไงต่อดี จะนอนต่อก็คงไม่ได้ เพราะในใจคงกังวลต่อสิ่งที่เพิ่งจะประสบมา จึงตัดสินใจว่าคืนนี้ไปนอนเล่นในร้านเกมหน้าปากซอยจะดีกว่า พอคิดได้เช่นนั้นก็รีบลุกจากเก้าอี้แล้วเดินตรงไปที่ประตู แต่เมื่อเอื้อมมือแตะเข้ากับลูกบิดประตู หูกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ด้านหลัง ครืด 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 เสียงประหลาดนั่นทำให้คุณนัทเย็นสันหลังวาบ แต่ก็จำต้องตำใจแข็งเปิดประตูแล้วรีบเดินออกจากบ้านโดยที่ไม่หันกลับไปมอง วันต่อมาด้วยความอยากรู้ว่าเด็กที่เห็นคนนั้นเป็นใครกันแน่ หรือเป็นอะไรกับบ้านหลังนี้ คุณนัทจึงเดินกลับเข้าบ้านในเวลาประมาณหกโมงเช้า พยายามหาดูว่าผู้พันท่านเลี้ยงอะไรไว้หรือเปล่า แต่หาจนทั่วแล้วก็ไม่เจออะไร ก็เหลือแต่ชั้นสอง คุณนัทตัดสินใจว่ายังไงก็จะขึ้นไปดูให้ได้ จึงก้าวขึ้นไปบนบันได แต่เมื่อเท้าเหยียบลงบนบันไดขั้นที่สาม เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นอีก กุ๊กกักกุ๊กกักตึงตึงกึกตึกกุ๊กกักตึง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  ซึ่งมันดังมาจากด้านด้านบน ทั้งๆที่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าต้องขึ้นไปดูให้ได้ แต่มันเหมือนมีความรู้สึกบางอย่าง ร้องเตือนให้ถอยกลับลงไป คุณนัทไม่รอช้ารีบก้าวถอยกลับลงมาทันที และยืนทบทวนว่ามันคืออะไรกันแน่ ทั้งๆที่ตนเองเป็นคนไม่กลัวเรื่องพวกนี้ แต่ทำไมถึงรู้สึกระแวงอะไรบางอย่างจากชั้นสอง คุณนัทมองขึ้นไปบนชานระเบียงชั้นสอง ทั้งๆที่เป็นเวลาช่วงเช้า แต่กลับรู้สึกว่าชั้นบนมันมืดทึบแปลกๆ จึงตัดสินใจว่ายังไงก็ขอออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกก่อนดีกว่า เพราะรู้สึกไม่สบายใจกับบ้านหลังนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คุณนัทกลับเข้ามาถึงบ้านเป็นเวลาช่วงเย็น นึกขึ้นได้ว่าลืมไหว้ศาล จึงเดินออกไปซื้อธูปเทียนมาไหว้ศาลก่อน แล้วเข้าไปนอนในบ้าน ก่อนนอนคุณนัทพูดออกมาลอยๆว่า ในบ้านนี้มีอะไรหรือเปล่าถ้ามีขอผมเห็นได้ไหมที่พูดออกไปแบบนี้ไม่ได้ต้องการที่จะท้าทายแต่เพียงแค่อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรอยู่จริงๆหรือไม่จนเวลาล่วงมาถึงห้าทุ่มคุณนัทงีบหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้แต่มารู้สึกตัวเพราะเสียงแปลกๆมันดังมาจากชั้นบน กึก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 ปรึ๊ดกุกกักกุกกักกุกกักคุณนัทพยายามลืมตาขึ้นแล้วก็ค่อยมองขึ้นไปบนชานระเบียงชั้นสองแต่สายตามันไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างแถวแถวหน้าบันไดขึ้นชั้นสองทั้งๆที่มันควรจะเป็นพื้นที่โล่งๆแต่กลับมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นคุณนัทพยายามลืมตาให้กว้างขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะมองสิ่งนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในใจคิดว่าเป็นคนหรืออะไรวางอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ยิ่งมองมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากผู้หญิงไว้ผมยาวปิดบังใบหน้าสวมชุดคลุมท้องสีขาวในตอนนั้นคุณนัทกำลังอยู่ในอาการมึนงงพยายามเอี้ยวตัวไปทางซ้ายเพื่อที่จะได้มองให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกปรากฏว่าเธอคนนั้นกระโดดพรวดเข้ามาหาอย่างไวทำให้คุณนัทสติกระเจิงจนวิ่งเตลิดออกจากบ้านทันทีโดยที่ไม่กล้าเหลียวหลังกลับไปมองภาพหน้าของเธอคนนั้นมันติดตาตรึงใจอยู่ในสมองเพราะตอนที่เธอกระโดดเข้ามาหานั้นคุณนัทเผลอมองหน้าเธอแวบหนึ่งใบหน้าออกซีดๆดำๆดวงตาสีขาวกลมโต อ้าปากกว้างเหมือนจะงับหัวคุณนัทเข้าไปทั้งหัวคุณนัทไปนั่งตั้งสติอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวๆหน้าปากซอยคิดทบทวนว่าเหตุการณ์ที่ตนพบเจอมาเมื่อครู่มันเป็นมายังไงกันแน่และจากนี้จะเอายังไงต่อดีแต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมปิดประตูบ้านเลยต้องเดินกลับบ้านด้วยความจำใจเมื่อถึงหน้าบ้านคุณนัทมองดูบ้านพักหลังนี้ด้วยความวิตก ใจสั่นระริกบ้านพักในเวลานี้ทำไมมันถึงดูน่ากลัวกว่าแต่ก่อนมากหลังใหญ่ดำทะมึนและเหมือนว่าบ้านมันกำลังจ้องคุณนัทอยู่ทำให้รู้สึกเย็นวูบวาบไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าเป็นการคิดไปเองหรืออะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคือต้องเดินกลับเข้าไปปิดประตูบ้านให้ได้เพราะถ้าเกิดมีของหายขึ้นมาผู้พันคงเอาตายแน่คุณนัทค่อยๆเดินเข้าไปด้วยความกล้าๆกลัวๆบรรยากาศรอบๆตัวเงียบมากจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตักไร้วี่แววของเสียงจักจั่นเรไรและแมลงกลางคืนที่ปกติมันควรจะมีเหมือนเช่นคืนก่อนๆเมื่อถึงหน้าประตูคุณนัทพยายามข่มใจไม่ให้มองเข้าไปในบ้านเพราะกลัวจะเจอเข้ากับบางอย่างที่ไม่อยากเจอเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูแล้วปิดมันเข้าที่อย่างช้าๆเพราะไม่อยากทำให้มันเกิดเสียงแล้วหันหลังก้าวเดินออกจากบ้านด้วยใจระทึกแต่เมื่อเดินห่างออกมาได้ประมาณสี่ก้าวสาบานได้ว่าหูมันได้ยินเสียงเหมือนมีคนหมุนลูกบิดจากฝั่งด้านในบ้าน ดังเกร็งเกร็งเกร็ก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 ทำให้คุณนัทรู้สึกเย็นวูบไปทั้งตัวความกลัวมันบังคับให้ขาของคุณนัทกระโดดพรวดออกจากตรงนั้นทันทีและวิ่งรวดเดียวไปถึงหน้าปากซอยคืนนั้นคุณนัทอาศัยร้านเกมเป็นที่หลับนอนอีกคืนรุ่งขึ้นก็กลับเข้าค่ายทหารทันทีโดยที่ไม่รอให้นายหมู่มารับจากนั้นคุณนัทจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้นายหมู่ฟังและถามว่าเด็กและผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแต่นายหมู่ก็ไม่ยอมปริปากบอกคุณนัทเลยแม้แต่นิดเดียวครั้นจะไปถามผู้พันเจ้าของบ้านพักก็ไม่กล้าพอและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนัทเจอมาที่บ้านผู้พันจังหวัดราชบุรีนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ